สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับข้อยอีกแล้วมื้อนี้ก็มีอัน เอฟ ซี ฝากเงินมาเฮ้อก็เลยว่าพากันเฮ็ดเสโสนกินอยู่หน้าพี่แหละ กับน้องกำลังว่าสิล้างผักอืมเดะผักกะนี่นี่ว่าสิล้างผักเว้นก่อนเด็กไปเบิ่งกันเลย
ตอนนี้กำลังล้างผัก
ตอนนี้เราก็กำลังสิล้างผัก ตัดเอาเลยเนาะมันจะง่ายเนาะ
อืม
จะมาสวดทีหลัง มันจะบ่เสียเวลา เพราะว่ามื้อนี้สิมื้อนอนบ้านมันหนาว <laughs> หนาวแห้ง ยันค่ำหากก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวได้นี่นะ
เกี่ยวข้าวแล้วมาเฮ็ดให้กิน
เกี่ยวข้าวตัวมันสุกมีทันหมู่อันนั้นแหละวันนี้ก็สิล้าง
ดังจะดีอะไรเนาะนี่นะ
ดูน้อยๆนะบออืมสิล้างมันนี้แหละวันนี้เราก็สิมาล้างเราก็เทาะลงนี่ <laughs> เทาะลงได้
บ่ฮุบอีกเท่าเลย
เทาะลงเลย ล้างกันกระโตะก็
โทรหาลูกอีกโทรไปส่งหมอนะ
พ่อเป็นเหรอ กระเพาะบ่เฮากับสิล้างจะสองสามน้ำนี่แหละ แล้วก็พ่อไอ้เนาะ
ล้างอีกน้ำหนึ่งเทาะลงไปอีกเลย
เฮาก็เทาะลงเลย แล้วก็ยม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 เด้
ฮุบก่อน
อืมเฮาก็พ่อ ตั้งไว้นี่
มันจะเป็นฮอนดอก
เฮาก็สิมาซอยฮอนดอกลูซี่จกไว้ปิ้งเฮ้ยอีหลีเนี่ยเนาะ เอ้าปิ้งให้อีหลีก็บ่บ่อยเลยนะมึงบ่ให้มันกินบ่
เพราะว่า ป้อนเข้าจัดหนักเริ่มระยะมันหักเอา
เอาไปซักเฮ็ดเบิด
ลูกแล้วก็ล้างเอาก็ได้จะถ่ายให้ดอก
ถ่ายอยู่ได้มีคนเว้าอยู่เด้
นะ อ๋อผักโบคนนะ มันมันไม่ได้ห้ามแสงเลยนะนะมันจึงเดี่ยวไปทางนั้นนะเพราะว่าคันแดดมาทางเลยแล้วมันสิเดี่ยวไปทางนั้นผักนะ อยู่โหนเฮาสวยงามนั่นแหละเนาะ
ปลูกกลางคืน ตอนเช้าอ้อ
กินเท่ามันแล้วก้นค้ำเพราะว่าหน้ากับบ้านกะ ช่วงนี้มันอากาศหนาวนี่ ย่านหลานหนาวมือกลางคืนพัด แบบนี้แหละอยู่ บ้านนอกบ้านนา อันนี้กะ บ่ได้ค่อยซื้อมากินดอก เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินให้เมื่อวานนี้ เอฟ ซี ฝั่งไทยสองคนดอกเพิ่นโอนให้ โอนเงินให้กะ อีลาเพิ่นกะ เยอะไปซื้อมาสู่น้องๆกิน น้องๆเขาซื้อง่ายแน่ก็มันนะ ติแต่บ่โซน มื้อนี้ก็ออกไปเกี่ยวข้าวซอยเซลๆได้ที่เหลือก็เยอะเฮ้อน้องๆเพิ่นกินเท่าใด น้องๆก็ติแต่บ่โซนมื้ออื่นก็จุเพิ่นโซนกันไปหางมปลาน้ำคอนเด้มื้ออื่น เห็นแล้วบ่บ่อนงมน่ะล่ะ ท่านได้ไปเลาะเบิ่งซั่นบ่
จัก ยังบ่ทันได้เลาะเบิ่งซ้ำ ซะเอา
ก็มีแต่ซะเอาแล้วแต่เก่าก็
น้ำมันไหล
อืม ซะข้าวเดียวมันก็แห้งน้ำทรงนี้มัน มันไม่ได้ซึมไปเลยดอกน้ำมัน เหมือนแล้วก็หามีดมาซอยน้ำกันแหละ
อันแชตหาเพิ่นว่ามากินเสฉวนเด้อว่ายกโปมา นะ ได้อยู่เนอะฮะ ต้มน้ำซุปพี่น้อง
<laughs>
เด้ ไอ้ใบไปหาเก็บฟืนไป
โอ้ ป่ากระบอนอยู่
ไอ้ใบเก็บฟืนเด้อหามาหลายๆมากองไว้ข้างหลังเอ้ยนี่เด้อ
เออเอาไปตั้งไว้โลด อิ่มแล้วบอก
กินกระแลม
ได้จะขั้นนั่นคุณละโคนะ
ก่อนได้จักพัน
พอซีบอก
สั้น
ฮะ
หกขุม
ป้าได้สิบสองพันผู้มือนี้นะ ไอ้ทุนเด้
หกหนึ่ง
เพื่อนสิกินเสโสนพี่น้องเอ้ยป้า
เอามาและเส้นดำ
ย่างทันได้ไหม เด็กเสียงเขาพายเฮอจะแซ่อยู่มันคืออันน้องสาวคนเขาพายเฮอเบ้าบ่เป็น
เอาบ่อยไฟไปมือได้
หนาวเพิ่นหนาว
หาเก็บไม้ใหญ่ๆมันไป
นะไม่น่าอย่างนี้นะ
มันบ่อยไป ใหญ่ก็นี่อีใหญ่กะ ต้นมันเลยเกี่ยวทันได้อันนั้นจ้ะ
โอ้งมงมงมน้ำฮ้อนก็ได้ได้
เบิ่งแม่น้ำนะเบ๊
หัวหน้าแก๊งในสุดยอดเก่งขนาด
เก่งบ่
อยู่ดี โอ้ เสียงสนั่นหวั่นไหวสิ
เสียงตบมือ
ทำเสียงอันปืนอยู่อันอิสราเอลบ่
อ่ะเต้นเนี่ยอ่ะอย่าเต้นเถอะเบิ่งเลย
เต้นเต้นเต้น
เออ
ตอนเนาะ คือตอนตีตีเดีย
จีดื้ออะไรพี่น้องเอ้ยหลานกะ
มันแบบว่าคือก้อนขี้บ่
บ่อยไม่เคยกิน เจ้ารออีแม่เอตตินเด
แม่เฮ็ดแนวนี้บ่
อีอีแม่บ่ได้เจอเจอเตียวนี่
อ้ามันก็บ่แม่นแหละ
น้องสะตัวนี้นะน้องสะปลาดุกพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเป็นปล่อยปลาดุก
น้องสะป้อยปลาดุก
ลืมปลาดุก
น้องสะใหญ่นะป่าโล่มผู้น้องสะใหญ่อยู่พุ่นเมื่อหน้าไปกินอยู่ข้างน้องสะใหญ่
จากมือเลยจังมีเงินอีก
เอามือมีเงินอีไปแล้วมือหน้ากะ บ่ได้บอกว่ามือนั้นมือนี้เนาะมือหน้า บัตร เอฟ ซี ฝากเงิน เฮ้ยอีละกะกินอี เฮามีเวะได้บ่แม่นเฮาจะกินละกินโอ้โห หานโทษไปเลย เออได้สำนานก็พอแหละทูนเลย เออ
วันต่อนะ
เบิ่งไม่ถูกกันนะ
เฮ็ดเป็นครูเป็นครูไว้เฮ้ยเลยมีจะครูฮะ
ประหยัดงบ เอ้ยเฮ็ดไปเธอเลย
ครบคนอยู่บ่เบิ่งดู
สาม สี่ห้าหกเจ็ดคู่
จักคน
เจ้าบ้าเบเจ้าปูเบเจ้า
บ่ได้นำเอาสาว
เฮาจะนอนนับเอาแน่
สาวบ่ได้กินเยอะ
เอาเลยแม่มึงนำเจ๊ เนี่ยขอให้พูดอีกดี
ดี
อืมกินบ่เป็น
เดี๋ยวไม้ไม้ไม้กระตัดเอาอยู่นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวไม้ทู่เอาอยู่นี่
พอดีเลยกลัวรู้ไหมกันเนาะ
อืม
หาพูดไม่ตาย
น่ะเด็ด
อยู่ยีเต้นเถอะเบิ่งเนี่ย
เต้นเต้น
ลำบาก
เต้นดู
น่ะ ลำบากลำบน
ตู่โป้นประจำเฮิรนแหละอันนี้นะ เก่าอยู่กับอีล่าสองคนโอ้ยเงียบเหงา เอาอีน้อยๆนี่มาเลี้ยงแล้วโป้
จะถึงไปเลยเขาจะสิได้กินเต่ามันเป็นแนวนี้ น่ะ
แปดโมงแรง
ย่านทุนแหละน่ะ
จน
เฮาต้องบ่ใส่ถ่านได้รุ่นนี้นะต้องใส่ฟืนเนี่ยเฮาไปเลย
ฮักเอาฟืนเนี่ยนะ
เป้า
เบิ่งหมา
คำแล้วพี่น้องเบิดแสงแล้วเอาอันไฟโซลาร์เซลล์มาเชื่อ
ไฟโซลาร์เซลล์
แสงไฟอันเขาเอิ้นนะเพิ่นละ
โซลาร์เซลล์สุดเลย
ชื่อบ่ ชื่ออะไรเนาะ
เอาใจพอ
อ่ะทางนั้นน่ะบ่อยู่กินน้ำกันบ่
เอิ้นเขาได้ไหม
บ่อยู่กินบ่
อืม
แยกเอาโมยแต่
มี เอฟ ซี ฝากเงินมาเธอแต่เธอก็โอ้ยน้องๆก็มีความสุขได้กินของแซ่บ คอยก็มีความสุข
เอ้ยจะไม่เคยกินจักเธอเฮากันอยากชิมมื้อนี้แหละเอ้ยกะ
ไม่เคยได้ยินจากเธอเสียเสียศูนย์เนาะ
ไม่เคยได้ยินจักเธอสีโสดนี่ก็ดิ
สี่โซนนี่มันสี่โซน
เออเสโสดเธอ โอ้ยตายหลานก็เตะมอง
ดีใจ
บ้างไหม
ทูอ่ะไอ้บอย
แม่มาดู
แม่ไอ้บอย
ยีป่ะ
อ๋อไม่ถูกกับพี่น้อง
ยี
เนาะ เอาก็เอาก็เคยเห็นนี่แหละไม่ถูกอะถ้าเอาก็เคยกินเสโสด
ไม่ถูกกับไม้สังไพ่ตัดเอา
อ้อข้างยังบ่เห็นมีคนมาเฮา
มาเด้อพี่น้อง
แคมหนองตอนนี้ประมาณจักโมงเฮ้ย
เจ๊
จักโมงตอนนี้
แม่
อย่าเฮ็ดอีกนะ
มัน
ไอ้มอม
สิบเจ็ดโมงห้า
เอาจีเนี่ยนะ
มีแต่ภูขาวๆเนาะเสื้อไฟโซลาร์เซลล์เข้าไปเลย
สิบเจ็ดโมงห้าสิบห้า
โอ้โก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 
ห้าโมงห้าโมงหกโมงย่างเลย
แม่ เธอน่ะ
นั่งแคมหนอง
เฮ้ยกินก่อน
ล้างเฮอเด้อ
มีเมียมา
เอามามี่เอามามี่
เอาอีดี
เอาเอาเสื้อได้จะได้มัน
เบิ้งสิเอาเฮอเบิ้ง
กินโลดกินโลดสุกแล้ว
นี่เด้เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง
เออ
อีลาเพิ่นเอิ้นว่าเสโสนว่ะ ค่อยบ่ค่อยกินเสโสนค่อยก็เลยบ่กินและกินบ่เป็น
อันนี้ก็ไม่ค่อยกินพี่น้องที่ไม่ถูกก็ไม่จะเป็นนะไม่ถูก
<laughs> ไม่ถูกมันงามโพดว่าผู้เฮ็ดไม่ถูกเฮ้ยก็ได้
เคยคีบมันนะคีบก็ไม่ได้พี่น้องเออฮนามือรุดๆอันนี้จะโอ้ตายไม่ได้กินแล้ว
อืม อืม
เอานี่ของแพงนะ
ได้เด้
เอาเบบีเอานี่นี่นี่
เรื่องจังได้กินนะนี่
เบบีนั่งกินผู้เดียวบ่
จัดการเลย
ยีย่าย่า
กินมาทูนเชลอน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ดี
อืออือเดี๋ยวอ้าไปนั่งกินพี่อ่ะไป เออเจ็บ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 
อ้าวตอน
ระวังมาลนหม้อเด้อ
เอาวันนี้
หามันทันได้ชุบ เอาเสื้อ หลานจะให้เด้อแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ยีนะมักกินเส้นร้อนนะมอม
เดี๋ยวเอากันแหละต้ม อุ้ยคืออีลาบอ
มันโทษโทษ นี่แหละไม่เคยกินสิโชดโลกกันแซ่บพี่น้องเอ้ย พูดเตะโทยกันไม่
อืม
โอ้ยพูดแต่ที่มาไม่ตู้ตู้บ่บ่เป็นแต่มีมีมีตู้
อ่ะ เอาบออ่ะ ไอ้บ่อยนะนั่นสิ
แม่ตาก็เอาเนี่ยนะ
แซ่บบ่ล่ะ
เอาก่อน
แซ่บ
แซ่บบ่ทุกคน
แซ
แซ่บ่แซ่บ
บ แซ่บ
ไอ้บอยกินโซ่นะ
หมด
ไอ้บอยทันได้กินมืดแล้วว่ะ
มา
ยียี ยียี
มา
แซ่บปะ
บ่อยเอาเลยนี่
เอาเอาเบียร์
อีอ้วนน้อยเอ้ย ดีหลานกับหลานขี้ดื้อ
ไปอีก ไปอีก
โอ้ยกินเม็ดชิก่อนนะ
เอาเอาเราจะได้อุตีน อุตีน
มันสุกแล้วเอาอ้อรสลูซินนะเอาเฮอบอยรสขนมกินมืดกินแล้วนะ
เส้นคือนี้นะดำคลุกอยู่มันทันได้ซุปโอ้ไม่เคยเห็นมาเบิ่ง
อืม เส้นพี่เลอดำๆไหมนะ
ชิมมันก็ได้
<laughs>
อืมสียำยาบพี่น้องเลย
มันทันได้รู้
เส้นเลย ยังไม่ถูกยากขีบมีเป็น
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่
เบิ่งขีบเบิ่งนี่ไม่ถูกนี่
กินเท่าเบิ่งแน่
ไม่ถูกกันยากยากขนาด
ไม่ถูกก็ขีบกันไม่ได้พี่น้อง
เด้ อืม กินกับเพื่อ แคมหนองซะ
หมดละ
ยี ยียี ย้อย
ว้าว
เฮากูกินนะ
คันว่าเซอร์กินต้มมี่ต้มมี่กับแพงเนาะ
ยู
มีถุงเท่าเลยเฮ้ย
ห่อห้าพัน
มีกะถุงห้าพันและคันไลเซิน ไอเอ้ยน้องเฮานี่กะ เติบหนึ่ง
มันคือไม่เอาก็
คนละห่อของมีอิ่มแล้วมีคนกินหลาย
อีลาใครเคยมากินต้มมี่ก็จนอยากกินต้มมี่มีแพง
โตได้กินเท่านึงนะโตตัก
เอามา
กินมดบ้างนะพร้าวตักอะไรนะกินชิก่อนนะ
เอามา
ป้าบรรยากาศคักอะไรพี่น้องเอ้ย
เด็ดโจ้ย
สิได้ลักไฟโซลาร์เซลล์พี่เคยนี่แหละมือ <laughs> คักอะไรนะ
นุ่มมามือเขาก็มาส่ง
นี่นี่ มันดิบแพง ดิบดิบดิบ
ซื้อเอาบนนี้นะ โอ้เอาลูกชิ้นมาต้มให้เลยออกอากาศเลยเด้อบนนี้เด้อ น้าปลาดุกกระบอนแซ่ๆอยู่เพิ่นปล่อยปลาดุกหลายใช่ไหม
ซื้อเสือมา นี่หูหามเสือ
บุบบับบุบบับอยู่ ปล่อยแม้นสามสิบสี่สิบถุงพอเลยพี่น้องเอ้ย ลงไปกระตอดฮอดเค้งปลาดุกกะ
ทำไมข้างในเออ
เอิ้นเล่านะไหม มอม
หมดแล้วบ่
ไอ้ไม่ กินเจโซน
มาเด้อมาเด้อ ตักที่มึง
เออ
เอาบ่ได้บ่
ผู้เติมเพื่อก็เติมอยู่หั่นดิ
เติมตลอดมันก็ได้
แม่ป้าตื่นมา
ตั้งใจว่าสิกินอยู่หนองสาใหญ่ไปเลยว่าอั่น ขึ้นขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วกะว่าสิไปนั่งกินอยู่หั่นว่ะ
เอาไฟสุ่มให้แน่
แล้วแล้วเกี่ยวข้าวแน่มื้อนี้นะ
โอ้เบบี้มันยังมีซุป
และพัด อันนั้น มืดก่อนก็ฟ้าวกินฟ้าวมื้อนี่กะ มันหนาวย่านหลานมีสบาย
ปะไว้นี่ปะไว้นี่
โอ้สีมัน
โอเคเบบี้
ไม่ถูกแล้ว
<laughs>
ที่มันเป็น
น่าดีเลย
ไอ้ก่อนแซ่บบอยก่อน น้องเจ้ากับบ่มาหาซ้ำ บ่มีผู้มาส่ง
มันจะมาเมื่อวานมันจะมาสิ
อืมเขาจะมาบ่ ไอ้บอยคือมีวาวเนาะสมอยอยู่เนาะ
แม่ เดี๋ยวจะได้ต่อตอนหนูกูกู
ได้อยู่มอน่ะ
เนาะมอง
จะตักเอารถบอยจะตักเอารถ
เอ้ยมอง
ยาแล้วเขาก็ไม่ใส่หรอก
หน้าตัวอัน
อืมก็
อื ม อืมยัง
ไอ้ มันจะได้อยู่กิน
มันจะได้เนอะเลยจ้ะ
มืดคักแล้วตอนนี้กับพี่น้องเอ้ย
มันดักมันเป็นลูกศิษย์
เอ้าหอมดอก
มื้อนี้หนาวแห้งอะลิมื้อนี้ลมพัด
ก็หวังไป
เองให้บังเองกู
จะใช้เริ่มก่อนจ้ะ เอาตัวใจไหมเดียว
เพลงก็คือๆนี่ดอกนะเบิ่งเสียวเบิ่ง
บ้านบ่
ดิขึ้นก็ได้ น้องสาก็คือคือเถงนึงดอก
เอาหนู
นางหยีเอ้ยมันดีแพง
เอาแม่
โอ้ติด
เอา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 ตายไปเลยนี่
รอแค่มอเลย อืมใช่
จับทิมเนี่ย
เพื่อป่าสิ
ป่าแห้งหิวแล้วเนาะ
ปลาดุก
อู้มันไปคือหลาน
อะไรยังเอาไหม
ทำเลย
ให้ตัวน้ำนะ
เอา
เออมันกินล่ะ
เออจามีมีเขากล้ากินน้ำแบบนี้ <laughs> ต้องไว้กินแล้ว
เมื่อกินอยู่เฮิรนเฮ้ย
อืม
น่ะอย่าแย่งอายเนี่ยเบิ่งดูสะ
ป้อน
เอาอย่าป้อนอ้าม
มีผู้ป้อนก็คือ
อืม
ผู้ปรุงก็ปรุงผู้กินก็กิน
เอาน้ำตื่นเรียน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใครมากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อบ๊ายบาย
ขอพาหลานเมื่อก็มันหนาว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบเจอเด้อ เอฟ ซี ทางฝั่งไทย
ทำยังไงครับ